เราจะเห็นว่าการจัดงานศพพระ จะแตกต่างจากการจัดงานศพโยม ตรงนี้ คุณที่รู้ดีชุดนี้ก็คือวัฒนธรรมจังหวัด และมรณภาพตั้งแต่ชั้นพระครูสัญญาบัตรขึ้นไป จะจัดงานอย่างไรจัดการอย่างไร แต่มันก็จะมีความขัดแย้ง กับความคิด เราทำให้สมเกียรติสมฐานะสมอายุสมพรรษาของหลวงพ่อพระครูจารุวรรณวิสุทธิ์ เราเข้าใจว่าเราจะทำแบบง่ายๆแบบโยมๆก็ทำได้ นะถ้ารักษาการท่านพระครูสุตาวราพิยุทธ์ไม่อนุมัติ เราก็เอาหีบมาตั้งดอกไม้มาวางพระก็สวด พรมอะไรก็ไม่ต้องปู แต่เรามาคิดว่าหลวงปู่พระครูจารุวรรณวิสุทธิ์อยู่กับพวกเรามา72 ปี อายุท่านก็95ถ้าเราทำง่ายๆโลกลวก ความศรัทธาที่เรามีบุญกุศลที่เราทำความกตัญญู ลูกหลานลูกศิษย์นะบวชเป็นพระอุปัชฌาย์มาก็ตั้งหลายปี ลูกศิษย์ลูกหาก็มากมายในคีรีรัตน์ในวิภาวดี ในพุนพินในท่าฉาง เพราะท่านนั้นก็มีญาติมีลูกศิษย์ ทั้งสายติธรรมทั้งโลหิตติธรรม มากมาย ก็ไม่สบายใจ ฉะนั้นอาตมาจะบอกว่างานศพพระ นะถ้าพระจัดการ อาตมาเชื่อเหลือเกินว่า เรียบร้อย โดยเฉพาะคณะสงฆ์อำเภอคีรีรัตนิคม ที่ท่าน เจ้าหน้าอำเภอท่านพระครูสุตาวราพิยุทธ์ท่านก็ได้ไป พวกเราก็ได้ไปงานพระมหาเถระมากมายใจ ในการทำบุญครั้งนี้ด้วยความรักด้วยความกตัญญู ด้วยความจริงใจ ไม่มีนอกไม่มีใน ไม่กลัวขาดทุน เพราะหลวงพ่อนั้นอยู่กับพวกเรามาตั้ง72 พรรษา 96 ปี ก็เป็นสิ่งที่ สมควรแก่การทำบุญสักการะบูชาด้วยเครื่องหอมดอกไม้สถานที่ ด้วยความเรียบร้อย ต่อไปปัคคหบูชา คือการบูชาด้วยการยกย่องสรรเสริญกิตติคุณคุณงามความดี ของหลวงพ่อพระครูจารุวรรณวิสุทธิ์ ความลักษณะสมบูรณ์แห่งผู้มีบุญสี่ประการคือ 1. ได้รูปสมบัติ คือเกิดมาเป็นมนุษย์มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บมีอายุยืนยาวถึง 95 ปี นับว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากเพราะคนส่วนมากเกิดมามีอายุไม่ถึงปีแล้วก็ตาย เกิดมาอายุไม่ถึงเดือนตายก็มี มีจำนวนนับไม่ถ้วน ที่เกิดไม่ได้วันเดียวตายก็มีและเสริญบูชาคุณงามความดี อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อ ที่ท่านได้ฝึกปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์ ในทางพระพุทธศาสนาเราชาวน้ำหักชาวคีรีรัฐนิคมและใกล้เคียงก็รู้ว่า หลวงพ่อนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังเพียงไร ก็โรงพยาบาลและอีกมากมาย ช่วยเหลือบุคคลยากไร้ ฉะนั้นหลวงพ่อได้ทำเอาไว้อย่าง ถึงความสามารถด้วย 72 พรรษาเป็นเครื่องหมายรับรองหรือการันตี ตรงนี้เราจะเห็นว่าความดีที่หลวงพ่อทำไว้ ไม่ว่าทำด้วยทรัพย์สินเงินทองหรือช่วยเหลือด้วยกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำมนต์ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่างๆต่อไปข้อที่ 4ก็คือคุณสมบัติ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอดีต เจ้าคณะอำเภอคีรีนิคมและอดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำหักนั้น มีคุณสมบัติสี่ประการคือมีศรัทธามีศีลมียศและมีโภคะ ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการบูชาด้วยปัคคะหัง คือการยกย่องสรรเสริญชูดชูบูชาต่อไปข้อที่ ท่านเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลได้แก่ศีลที่ เราไปขอหรือ ศีลที่มีอยู่ไม่หมดสิ้น การบูชาด้วยการปฏิบัติตามคือการทำตัวให้มีศรัทธา คือการปฏิบัติตามที่ท่านพระครูจารุวรรณวิสุทธิ์ได้กระทำได้ประพฤติได้ปฏิบัติได้กล่าวตักเตือนและแนะนำได้ให้คำสั่งสอนให้การฝึกฝนให้การอบรม ก็ให้ทำ ถ้าเคยทำมาแล้วก็เลิกกระทำนั้นเสียอันใดดีที่หลวงพ่อเงียบให้กระทำเราก็ทำตามโดยไม่ต้องสงสัย ปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยชัย โดยอัญเชิญอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยเพื่ออธิบายคุ้มครองสาธุชนและ ผู้ฟังทั้งหลายโรคภัยและขอให้ประสบมงคลชัยในทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุเทศนาที่จบลงไปนั้นนะครับเป็นการเทศนาธรรมโดยพระครูสุภัทรธรรมโชติ เจ้าคณะอำเภอท่าฉางรองเจ้าอาวาสวัดอัมพาราม